ลาออกมาทำอะไรกดติดตามไว้นะคะ รีวิวชีวิตหลังลาออกจากงานประจำวันนี้ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีค่ะ หลังจากที่เตยได้ลาออกจากงานประจำมาแล้ว ใครที่คิดว่าลาออกมาแล้วต้องชิลแน่เลย บอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ จากชีวิตที่เคยทำงานจันทร์ถึงศุกร์แต่พอลาออกมาแล้ว มันไม่มีใครบังคับไงว่าเราจะต้องตื่น มึงต้องตื่นไปทำงานนะ จากที่เคยทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์แต่พอมาเป็นนายตัวเองแล้ว คือต้องทำงานทุกวัน เพราะรายได้ประจำที่เราเคยได้ทุกเดือนมันจะหายไป เอาง่ายๆนะคะ คือการลาออกจากงานประจำมาแล้ว มันไม่สามารถขี้เกียจได้เลยสำหรับเตยคือต้องตื่นเช้ากว่าเดิมทำงานหนักกว่าเดิม ไม่มีใครคอยมาสั่งการ จุดที่ยากคือเราต้องคิดเองและลงมือทำเองทั้งหมด เส้นทางการเป็นนายตัวเอง การมีวินัยสำคัญมากๆ แต่บอกเลยว่ามันมีอิสระทางความคิดมากขึ้น และมีความสุขมากขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนใครที่อยากรู้ว่าเตยลาออกมาทำอะไร กดติดตามไว้นะคะ รีวิวชีวิตหลังลาออกจากงานประจำ วันนี้ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีค่ะ หลังจากที่เตยได้ลาออกจากงานประจำมาแล้ว ใครที่คิดว่าลาออกมาแล้วต้องชิลแน่เลย บอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ จากชีวิตที่เคยทำงานจันทร์ถึงศุกร์แต่พอลาออกมาแล้ว มันไม่มีใครบังคับไงว่าเราจะต้องตื่น มึงต้องตื่นไปทำงานนะ จากที่เคยทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์แต่พอมาเป็นนายตัวเองแล้ว คือต้องทำงานทุกวัน เพราะรายได้ประจำที่เราเคยได้ทุกเดือนมันจะหายไป เอาง่ายๆนะคะ คือการลาออกจากงานประจำมาแล้ว มันไม่สามารถขี้เกียจได้เลยสำหรับเตยคือต้องตื่นเช้ากว่าเดิมทำงานหนักกว่าเดิม ไม่มีใครคอยมาสั่งการ จุดที่ยากคือเราต้องคิดเองและลงมือทำเองทั้งหมด เส้นทางการเป็นนายตัวเอง การมีวินัยสำคัญมากๆ แต่บอกเลยว่ามันมีอิสระทางความคิดมากขึ้น และมีความสุขมากขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนใครที่อยากรู้ว่าเตยลาออกมาทำอะไร กดติดตามไว้นะคะ